ครูขาน้องปหนึ่งมากันหรือยังคะ
คุณครูก็ไม่รู้เหมือนกัน บองลองไปแอบดูซิน้องมากันหรือยัง
มาแล้วก๊อกก๊อกก๊อกน้องปหนึ่งน้องปหนึ่งอยู่กันไหมคะทำอะไรกันอยู่
น้องปหนึ่งมาหรือยัง
รู้เหมือนกันแต่ไม่มีใครตอบบองสักคนเลยค่ะ
เขาตอบแล้วแหละแต่บองอะไม่ได้ยินงั้นมาสอนน้องกันเลยอ่ะสวัสดีน้องปหนึ่งก่อน
สวัสดีน้องปหนึ่งที่น่ารักทุกคนค่ะ
อ้าวมาเจอกันอีกแล้วนะคะ
กัน
วันนี้บองจะมาสอนอะไรน้องปหนึ่งคะ
นี้บองจะมาสอนสระอี
สระอีเหรอคะ เมื่อวานเราเรียนสระอี วันนี้สระอีอือหือบองจำได้หรือเปล่าสระอีเป็นยังไง
อีเป็นสระเสียงยาวก็คล้ายๆสระอินั่นแหละค่ะแต่มันมีหางหนึ่งเส้น
โอ้โห บองนี่รู้จักทุกสระเลยจำแม่นเลยนะคะ
ก็บองตั้งใจฟังเวลาคุณครูสอนน้องปหนึ่ง
อ่า ตั้งใจให้ทุกวันนะอ่ะมาวันนี้เรามาเรียนสระอะไรนะ
อีค่ะ
อ่า สระอีมา แต่คุณครูว่าบองอยู่ตรงนี้ คุณครูไม่ได้สอนแน่ๆเลย ต้องเอาบองไปเก็บก่อน
มาแต่คุณครูว่าบองอยู่ตรงนี้คุณครูไม่ได้สอนแน่ๆเลยต้องเอาบองไปเก็บ
อืม ปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะ ไม่ให้พูดแล้วไหนอ่ะ ปุ่มปิดอยู่ไหนอ่ะบองเอาไปซ่อนหรือเปล่า
นะปิดแล้วนะไม่ให้พูดแล้วไหนอะปุ่มปิดอยู่ไหน
วันนี้เรามาเรียนสระอีที่มีตัวสะกดกันนะคะ สระอีก็เป็นสระเสียงยาว แล้วก็เป็นสระที่จำง่ายอีกสระหนึ่งนะคะ ออกเสียงง่ายๆเลยสระอี เมื่อกี้บองบอกแล้วว่าคล้ายๆกับสระอิ แต่มีหางหนึ่งเส้นนะคะ มีหางหนึ่งเส้นอ่ะมาดูกันเลยดีกว่าสระอี ขึ้นมาเลยสระอี แบบนี้เรียกว่าสระอี ใช่ไหมคะ สระอีตั้งอยู่ด้านบนของพยัญชนะนะคะ ต้องอยู่ด้านบน เอาไปไว้ด้านหลังได้ไหมคะ ไปไว้ข้างหลังได้ไหม ไม่ได้ ต้องอยู่ข้างบนนะคะ สระอี สระอี ไหนลองทดสอบสระอีหน่อย อ้าว คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรคะ ตออี ตี ผออี ผี มออีมี ดออี ดี รออี รี เดี๋ยวเรามาดูคำที่ผสมสระอีและมีตัวสะกดมันจะเป็นแบบไหนอ่ะมาดูกันมาเริ่มต้นเลยคำที่หนึ่งคำนี้อ่านว่ามออีมี มออีมี แบบนี้ไม่มีตัวสะกด เรียกว่าแม่กอกา ใส่ตัวสะกดเข้าไปวันนี้เอาเป็นดอเด็กเข้ามาดอเด็กเป็นแม่กดนะคะ แม่กดเข้ามา สะกดว่ายังไงนะ มอ อี ดอ มีด มอ อี ดอ มีด ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ สะกดง่ายๆเลย มอ อี ดอ มีด นะ มอ อี ดอ มีด ได้นะคะอ่ะทีนี้เรามาสะกดกันเลย ทีนี้มาฝึกสะกดกัน เริ่มต้นที่แม่กก แม่กกสะกดด้วยกอไก่นะคะ วันนี้แม่กกสะกดด้วยกอไก่มาคำที่หนึ่งคำที่หนึ่งสะกดว่าออีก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  เอาอีก มีอีก อีก อ่านอีกออีกออีก ได้นะคะ อีก อ่าได้ไปได้ คำต่อไป ปออีกอปีกปออีกอปีกปออีกอปีกไก่มีปีกนกมีปีกแล้วคนมีปีกไหมคะคนไม่มีปีกคนมีแขนไม่มีปีกปออีกอปีกไปได้คำต่อไป คำนี้สะกดพร้อมกันซออีกอซีกซออีกอซีกแบ่งซีกแบ่งครึ่งนะคะซีกซออีกอซีกได้นะอ้าวผ่านไปแม่กกต่อไปแม่ กดแม่กดแม่กดวันนี้สะกดด้วยดอเด็กอ่ะเริ่มต้นที่คำที่หนึ่งแม่กดนะคะ สะกดพร้อมกันค่ะดออีดอดีดดออีดอดีดดีดดีดกีตาร์ดีดได้นะคะดีดคำต่อไป รออีดอรีดรออีดอรีดรีดผ้ารีดได้นะคำต่อไปค่ะ ซออีดอซีดซีดหน้าซีดซีดได้นะคะอ้าวไปได้แม่กดผ่านไปแล้วต่อไปแม่กบ แม่กบวันนี้สะกดด้วยบอใบไม้บอใบไม้นะคะอ้าวมาสะกดพร้อมกันค่ะคำที่หนึ่งบออีบอบีบบออีบอบีบบีบบีบคำต่อไป ถออีบอถีบถออีบอถีบถีบถีบคำต่อไป รออีบอรีบรออีบอรีบรีบรีบได้นะคะเรียบร้อยแม่กบไปกันต่อที่แม่กลมแม่กลมสะกดด้วยมอม้ามาคำที่หนึ่งสะกดพร้อมกันค่ะ ทออีมอทีมทออีมอทีมทีมทีมคำต่อไป บออีมอบีมบออีมอบีมบีมได้นะคะและคำต่อไป รออีมอรีมรีมรีมได้นะคะแม่กลมไปกันต่อที่แม่ต่อไปเป็นแม่กลแม่กลสะกดด้วยนอหนูนอหนูนะคะวันนี้เป็นนอหนูอ้าวมาคำที่หนึ่งสะกดพร้อมกันค่ะปออีนอปีนปออีนอปีนปีนปีนได้นะต่อไปคำที่สอง จออีนอจีนจออีนอจีนจออีนอจีนและคำสุดท้าย ยออีนอยีนยออีนอยีนยีนยีนได้แล้วนะคะ
ฝึกอ่านสะกดคำ
อ่ะมาที่คำที่หนึ่งกันเลยค่ะ รออีดอรีดรออีดอรีดผออาผาไม้โทผ้ารีดผ้ารีดผ้ารีดผ้าได้นะคะอ่านว่ารีดผ้าอ้าวไปได้คำต่อไป ชออาวอชาวจออีนอจีนชาวจีนชาวจีนคำนี้อ่านว่าชาวจีนชาวจีนไปได้ชาวจีนต่อไปสะกดพร้อมกัน บออีบอบีบมออือมือบีบมือบออีบอบีบมออือมือบีบมือบีบมือบีบมือได้นะคะบีบมือคำต่อไป ปออีกอปีกปออีกอปีก กอไอไก่ไม้เอกไก่ปีกไก่ปออีกอปีกกอไอไก่ไม้เอกไก่ปีกไก่ปีกไก่ได้นะปีกไก่เอาไปค่ะต่อไป สะกดพร้อมกันค่ะรออีบอรีบมออามารีบมารีบมารีบมาไวๆรีบมารีบมาแล้วก็รีบไป คำต่อไปสะกดพร้อมกันปออากอปากซออีดอซีดปากซีดปากซีดปากซีดได้นะคะอ้าวได้คำต่อไป คำนี้สะกดพร้อมกันค่ะ มออีมีออีกออีกมีอีกมีอีกมีอีกได้นะคะคำต่อไป สะกดค่ะชออีดอฉีดยออายาฉีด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 ยาได้นะคะฉีดยาคำต่อไป คำนี้สะกดพร้อมกันค่ะสออีสีไม่เอกสี่ซออีกอซีกสี่ซีกสี่ซีกสี่ซีกได้นะคะอ้าวไปและคำสุดท้ายคำนี้สะกดพร้อมๆกันปออีนอปีนรออัวรัวไม้โทรั้วปีนรั้วปีนรั้วปีนรั้วได้นะคะปีนรั้วอ้าวไปได้คำสุดท้าย อ่านเรียบร้อยไปสิบคำแต่ต้องทบทวนอีกหนึ่งครั้งพร้อมเข้าที่ระวังไป รีดผ้า รีดผ้า ชาวจีนชาวจีนชาวจีน บีบมือบีบมือบีบมือ ปีกไก่ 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 รีบมารีบมารีบมา ปากซีดปากซีด ปากซีด มีอีกมีอีก ฉีดยา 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 สี่ซีก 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 และสุดท้าย ปีนรั้ว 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 ได้นะคะ ปีนรั้วไปได้ ทบทวนเรียบร้อย สิบ คำ เดี๋ยวคุณครูจะเลือก ห้า คำ ไปเขียนตามคำบอกกัน ไปค่ะ เปิดสมุดดินสอยางลบพร้อม เปิดสมุดเขียนตามคำบอกกันค่ะ พร้อมจะเขียนตามคำบอกแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วนะ เตรียมดินสอให้พร้อมค่ะ มาเริ่มกันที่คำที่หนึ่งเลย คำที่หนึ่ง คำว่า รีดผ้า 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 รีดผ้าเขียนยังไงคะ สะกดด้วยอะไรเอ่ย รออีดอ รีด สะกดด้วยดอเด็กนะคะ รอ อี รออีดอรีด ผออาผาไม้โทผ้า รีดผ้านะคะ รออีดอรีด ผออาผาไม้โทผ้า รีดผ้า ไปต่อกันที่ข้อที่สองค่ะ ข้อสองคำว่า ปีกไก่ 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 เฉลย ปีกไก่ ปออีกอ ปีก ปอ อี กอปีก กอไอไก่สระไอไม้มลาย กอไอไก่ไม้เอกไก่ ปีกไก่นะคะ ถูกกันไหมคะ ตรวจเลย ต่อไปไปกันที่ข้อสาม ข้อสามคำว่า รีบมา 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 มาเฉลยคำว่ารีบมา รออีบอรีบ รอ อี บอ รีบ มออา มา รีบมา ตรวจเลยค่ะ ถูกกันทุกคนแน่ๆเลย ไปกันต่อเลยข้อสี่ ข้อสี่นะคะข้อสี่คำว่า ฉีดยา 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 เฉลยค่ะ ฉีดยา ฉอ ใช้ฉอชิงนะคะ ฉอ ฉออี ดอฉีด ยออา ยา ฉีดยา แล้วก็ไปกันต่อข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายคำว่า ปีนรั้ว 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 เฉลย ปีนรั้ว ปออีนอ ปีน ปอ อี นอ ปีน รอ อัว รัว ไม้โท รั้ว ปีนรั้ว ได้นะคะ ห้าข้อ เอาตรวจก่อนเลย ถูกไหมคะ ตรวจเลยค่ะ ใครผิดข้อไหนแก้นะคะ แก้ในช่องนี้นะ ใครผิดข้อไหนแก้ก่อนเลย แล้วก็เขียนซ้ำอีกครั้งนะคะ ส่วนคนที่ถูกแล้วก็เขียนซ้ำอีกสองช่องนี้เหมือนกันเลย ได้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปทำตอนที่ว่างๆนะ แต่อย่าลืมต้องทำให้เสร็จนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย คนผิดแก้เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วนะ ถ้าไม่เสร็จเดี๋ยวย้อนกลับมาดูกันได้นะ คุณครูไปที่แต่งประโยคนะคะ อ่า ไปกันต่อที่แต่งประโยค เลือกคำ เลือกมาสองข้อ คำไหนดี คุณครูเลือก อ่า ข้อสามกับข้อสี่ก็แล้วกัน รีบมากับฉีดยา อ่า รีบมากับฉีดยา นักเรียนเลือกตามใจตัวเองได้เลยนะคะ ไม่ต้องเหมือนของคุณครูก็ได้นะ รีบมา รีบมา แต่ถ้าใครยังเขียนเองไม่ได้ก็ลอกของคุณครูก่อนนะ แต่คุณครูจะบอกว่า วันนี้คุณครูจะแต่งประโยคให้ดูเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวหลังจากนี้นักเรียนจะต้องแต่งประโยคเองนะคะ คุณครูจะไม่เขียนให้ดูแล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้ตั้งใจดูดีๆเลย วันต่อๆไปนักเรียนต้องเลือกคำเองและแต่งเองเลยนะคะ อ่ามาแต่งประโยค เริ่มต้นประโยคต้องถามว่าใคร รีบมา ใคร ใครคะ อ้าว ใครรีบมา ใครดี เราจะแต่งว่าอะไรดี ใคร นักเรียนจะดูในแผ่นนี้ก็ได้ หรือดูจากที่อื่นก็ได้นะคะ อ่า วันนี้คุณครูแต่งให้ดู คำว่ารีบมา คุณครูจะแต่งว่า พอ พออพอ ไม้เอกพ่อ พ่อ พ่อทำอะไร พ่อบอก บออกบอก พ่อบอก ให้ พ่อบอกให้น้อง นองอนอง ไม้โทน้อง พ่อบอกให้น้องรีบมา ข้อหนึ่งเสร็จแล้วพ่อบอกให้น้องรีบมา ต่อไปไปที่ข้อสองนะคะฉีดยาต้องเริ่มต้นประโยคด้วยการถามว่าใครใครดีคะใครฉีดยาดี ใครดีใครดีวันนี้ใช้คำว่าคุณครูใช้คำว่าฉันชออะนอฉัน ฉัน ฉัน ชอ อะนอฉันสระอะแปลงร่างลืมหรือยังคะฉัน ไป ไปไหนไปฉีดยาชออีดอ ฉีด อ่าแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะแต่ว่าแต่งได้อีกนะให้ยาวได้อีกเราจะแต่งว่าฉันไปฉีดยาสองเข็มฉันไปฉีดยากับคุณแม่ฉันไปฉีดยาที่โรงพยาบาลอ่าคุณครูเติมอีกเติมอีกฉันไปฉีดยาที่ อ่าทออีทีไม้เอกที่ โรง รอโองอโรง โรง พยาบาล พอ ยอ อา พยา บอ อา ลอ บาล อ้าว ฉันไปฉีดยาที่โรงพยาบาลใครจะแต่งเองไม่เหมือนคุณครูก็ได้เลยนะคะแต่ถ้าใครยังทำไม่เป็นเขียนไม่เป็นก็ดูของคุณครูก่อนแต่เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าวันนี้คุณครูจะเขียนให้ดูเป็นวันสุดท้ายแล้ววันต่อๆไปนักเรียนต้องเขียนเองนะคะและอย่าลืมสองช่องนี้ทำให้เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้ววันนี้จบ
มาแล้วมาแล้วคุณครูไม่ต้องเรียกเลยบองมาแล้วมาแล้ว
อืมไม่ต้องเรียกเลยใช่ไหมคะมาแล้วแสดงว่าอยากเจอน้องปหนึ่งเอามาใกล้ๆคุณเพราะว่าบองอ่ะไม่มีหู
นี่ มีหู
บองมีหูไหมคะบองไม่มีหูแล้วบองได้ยินได้ยังไงเนี่ย
หูแล้วบองได้ยินได้ยังไงเนี่ย
น่าสิเวลาคุณครูพูดบางคำมาบองพูดตามไม่ถูกเลยเพราะว่าบองไม่มีหูนี่เอง
เวลาคุณครูพูดบางคำมาบองพูดตามไม่ถูกเลยเพราะว่าบองไม่มีหูนี่เอง
วันนี้คุณครูสอนสระอะไรนะคะ
คุณครูสอนเรื่องสระอีมีตัวสะกดค่ะ
อ๋อจ้าไหนบองลองมาสะกดตามคุณครูนะคะ รออีดอรีด
อีแบรี
ชัดๆรอเรือชัด
เรือชัดๆ
ๆรออีดอรีด
แบอีแบรี
ปออีกอปีก
ออีกอปีก
ออีกออีก
ออีกออีก
ซออีกอซีก
ออีกอซีก
ปออีนอปีน
ออีนอปีน
จออีนอจีน
อจีน
จอด้วยจอด้วยจออีนอจีน
อด้วยจออีนอจีน
อ๋อจอจานด้วยรออีบอรีบ
บอรีบ
รอเรือด้วยรออีบอรีบ
รออีบอรีบ
รออีบอรีบ
บอรีบ
รออีบอรีบ
ออีบอรีบ
อืมนั่นแหละ
หนึ่งจ๋าน้องปหนึ่งจำสระได้หมดทุกสระหรือยังคะถ้ายังจำไม่ได้ต้องไปฝึกฝนฝึกเขียนไปดูเยอะๆนะคะ
อืมใครยังจำสระไม่ได้บ้างคะต้องกลับไปฝึกฝนทบทวนเยอะๆนะคะตอนนี้บองเก่งแล้วนะจำสระได้ทุกสระเลย
ใครยังจำสระไม่ได้บ้างคะต้องกลับไปฝึกฝนทบทวนเยอะๆนะคะตอนนี้บองเก่งแล้วนะจำสระได้ทุกสระเลย
อืมบองพอพูดยาวๆบองพูดได้ยาวเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลาน้องปหนึ่งก่อนวันนี้จบแล้ว
มาลาน้องปหนึ่งก่อนวันนี้จบแล้ว
วันนี้จบแล้วนะคะเรื่องสระอีมีตัวสะกดใครที่ยังไม่เข้าใจก็ดูใหม่ดูซ้ำนะคะแล้วอย่าลืมทบทวนบ่อยๆอ่านเยอะๆนะคะ
นี้จบแล้วนะคะเรื่องสระอีมีตัวสะกดใครที่ยังไม่เข้าใจก็ดูใหม่ดูซ้ำนะคะแล้วอย่าลืมทบทวนบ่อยๆอ่านเยอะๆนะคะ
แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ
เอาบ๊ายบายก่อนโบกมือด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนโบกมือด้วยบ๊ายบาย
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
เจอกันนะคะ
ค่ะ แล้ววันนี้บองจะไปไหนต่อคะ
บองไม่ไปไหนแล้วบองจะนอนอย่างเดียวเลยขาบองไงอยากใส่ชุดสวยๆคุณครูหากระโปรงสวยๆให้บองใส่ด้วยสิคะ
อ๋อบองอยากใส่กระโปรงสวยๆเหรอเดี๋ยวคุณครูไปหาดูก่อนนะว่ามีไหมบองก็ตัดเองสิผ้ามีเยอะแยะบองเอาไปตัดดูนะใส่กระโปรงตรงนี้โอ้
สีผ้ามีเยอะแยะบองเอาไปตัดดูนะ